อีกหนึ่งความซอยเหลือจากกองทัพบกครับ
ค่ะ
โดยกรมทหารราบที่ สิบสาม ครับเพิ่นมีการตรวจสภาพความพร้อมการบรรเทาสาธารณภัยกองร้อยซอยเหลือประชาชนจำนวนหกร้อยนายครับเร่งซอยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ชายแดนแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคายและก็จังหวัดอุดรธานีครับ พันเอกชูชาตินนทบุตรผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม สั่งการเร่งด่วนให้กรมทหารราบที่ สิบสาม และก็หน่วยร่องกรมทหารราบที่ สิบสาม ครับทำการตรวจสภาพความพร้อมการบรรเทาสาธารณภัยกองร้อยซอยเหลือประชาชนสี่กองร้อยจำนวนหกร้อยนายครับเตรียมความพร้อมด้านกำลังพลและก็ยุทโธปกรณ์ในด้านการบรรเทาสาธารณภัยเพื่อให้การซอยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติในพื้นที่รับผิดชอบแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงครับวางแนวทางมาตรการในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตั้งแต่ช่วงก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและก็หลังเกิดเหตุครับให้สามารถรับมือกับเหตุการณ์และก็ให้การซอยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ทันท่วงทีครับซอยเหลือชีวิตและก็ทรัพย์สินของประชาชนให้ปลอดภัยจากสาธารณภัยได้อย่างรวดเร็วและก็ทั่วถึงครับ
ค่ะ
โดยกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสามจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและก็ชุดบรรเทาสาธารณภัยเข้าให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมโดยการขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงและก็เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ทันต่อสถานการณ์ในพื้นที่ตำบลเวียงคุกอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ
ค่ะ โอกาสนี้ท่านผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม ผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่สองกะสั่งการให้กำลังพลกองบังคับการควบคุมที่สองแล้วกะชุดปฏิบัติการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือลงพื้นที่นะคะซอยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมพี่น้องประชาชนค่ะซอยกันขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้พร้อมทั้งสำรวจพื้นที่ความเสียหายที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในตำบลเวียงคุกอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายมาไว้เป็นข้อมูลพร้อมค่ะตอนนี้ปราบปรามยาเสพติดนี่บื้อไว้สิเกินว่าสั้น
อืม อืม ครับ
มาซอยน้ำท่วมสิเกิน
อืม
กำลังมาเลยน้ำตอนนี้นี่แหละค่ะ
ครับ
มีอันใดอยากให้เพิ่นไปซอยไปค้นนี่คนหอดมอเตอร์ไซค์บางหันเห็นคนหอดงัว
ครับ
เพราะฉะนั้นบอกเล่าไอ้ทหารเนาะค่ะเล่าสิพร้อมลงไปซอยเอ้ยน้ำท่วมแอวค่ะ
อืม อืม
น้ำเพียงแอวเอาเอาใจซอยเด้อค่ะเด้อ
ครับ